ถนนทอดยาวสองเท้าก้าวเดิน เมื่อไกลเกินฝันใจมันท้อ ผู้คนมากมายวุ่นวายไม่เคยพอทำไมหนอต้องดิ้นรนสู้ไป เมื่อชีวิตยังมีต้องสู้ต่อ จะไปขอใครทำไม มือเท้าดี สิ่งหนึ่งนายังมั่นคงอยู่ในใจดวงนี้ต้องอดทน อย่าไปท้อ เมื่อชีวิตเราคือการก้าวเดิน ให้เพลินกับฝันอย่าหวั่นไหว ทุ่มเทพลังไปทางหัวใจหากเหนื่อยนักพักกายอย่ารีบเกินหากไม่ตายสู้ไปอย่าไว้วันสักวันฝันของเธอจะเป็นจริง ก้าวตามฝันด้วยใจที่ไม่หยุดนิ่งเธอรักจริง ต้องมั่นคง ฝันที่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ใจ ขอ อย่าหวั่นไหว ด้วยหัวใจ ของตัวเราเอง ฝันอยู่บนนั้น อยู่บนฟ้า ที่แสนไกล จะขอเก็บมาไว้ ในหัวใจ ด้วยตัวเราเอง yeah.
คนเยอะมาก
อบอุ่นนะคะ
สนุกค่ะ
คนมากันเยอะมากเลยค่ะ
คึกคักมากครับ ตื่นเต้นนะครับคึกคืนดี
คึกคักดีค่ะ
สนุกดีค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าคนจะมาเยอะอย่างนี้ก็รู้สึกดีครับ
ได้แนวเทคนิคในการทำข้อสอบอะค่ะ
แนวข้อสอบ GAT ต่างๆ
เทคนิคในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ
ได้แนวข้อสอบเพิ่มอะค่ะ
ได้หลักการทำข้อสอบพวกนี้ครับ
ของดีๆ ฟรีๆ ได้ความรู้ยีชอบได้ความรู้จากครูสมศรีมากมายแน่นอนค่ะ
พักกายอย่ารีบเกิน
ต้องขอบคุณนะคะที่จัดโครงการนี้ดีๆให้กับพวกเรา
ขอขอบคุณคุณครูสมศรีที่มีโครงการดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
คุณครูเป็นผู้เสียสละมากแล้วก็แบบไม่มีกักจริงๆ
อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ที่ติวให้จะได้เอาความรู้ไปนำไปใช้ในการสอบค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณครูสอนสนุกมากรักคุณครูค่ะ
รักครูสมศรีเหมือนเดิมอะครับ
รักครูสมศรีค่ะ
รักครูสมศรีมากครับ
รักษาสุขภาพด้วยครับ
อยากจะบอกว่ารักครูมากๆค่ะ
ขอให้เป็นครูสมศรีที่น่ารักแล้วก็ extremely beautiful อย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณที่ค้ำจุน ขอบคุณที่ค้ำใจ ให้ฉันมีวันที่ส วยงาม ขอบคุณจริงๆที่รักกัน ขอบคุณที่เธอไม่มองข้าม อยากย้ำความรู้สึก จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ